เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน อ้าว หายตัวไปไหนแล้วทานตะวันน่ะ เห็นอยู่เมื่อกี้นี้เอง ทานตะวันไม่มีตัวตนครับ กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อมและก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ในตอนที่ห้าสิบเจ็ด พี่เอ็มกับบททดสอบที่หนักเกินไปช่วงที่สาม ระหว่างที่ทานตะวันนั้นพยายามหาวิธีทางที่จะปราบมารอาฆาตให้ออกไปจากพี่เอ็มให้ได้ ก็ลำเลียงวิธีการต่างๆทั้งนำพระธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดงบนพระนิพพานและนอบน้อมโดยองค์พระพุทธเจ้าน้อยมายังกายหยาบของหลวงแม่กชพรและเรียบเรียง ทำ YouTube เผยแพร่ออกไปโดยหลวงพ่อพระอาจารย์มณิษฐ์ เป็นธรรมโอสถรักษาดวงจิตของพี่เอ็มนามสมมุติ โอกาสก็มาถึง สิ่งที่พิเศษก็เกิดขึ้นจากความช่วยเหลือ ของเบื้องบน ทานตะวันได้ดูการบันทึก การแสดงธรรมของหลวงแม่กชพรและคณะลูกศิษย์แม่ชีมัคคา กำลังทำการท่องโลกทิพย์ ในวันนั้น เทปบันทึก หลวงแม่ก็แสดงธรรม กำลังพาทุกคนท่องโลกทิพย์แต่ทุกคนนั้นก็เข้าสู่ พื้นที่ของพระโพธิสัตว์ อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นยังไปไม่ได้เพราะดวงจิตยังละเอียดไม่เท่ากับหลวงแม่กชพร ท่านทรงเข้าไปในพื้นที่พิเศษเป็นพื้นที่ของพระโพธิสัตว์เป็นดวงจิตที่มารอที่จะลงมาช่วยในการเผยแผ่พระธรรมกึ่งพุทธกาล หลวงแม่จึงทำการเปิดประตูให้ดวงจิตกลุ่มแรกลงมา มีเทพองค์หนึ่งอยู่บนต้นไม้ท่านก็เป็นเทพในชุดแรกที่ลงมา เมื่อหลวงแม่เปิดประตูแล้วท่านก็ลงมาที่ทานตะวันเลย ท่านเป็นเทพที่อยู่ในตำนานและท่านก็ได้นำนำกระบอง วิเศษมาให้ทานตะวันเป็นกระบองทองคำ ใช้ในการปราบมาร แล้วก็ทานตะวันจับปุ๊บทานตะวันก็ดู วรรณกรรมของท่านมาทานตะวันก็เลยเอามาเสียบไว้ที่หู เสร็จแล้วทานตะวันก็ลองใช้เลย ทานตะวันจึงทำกรรมฐานหลวง แล้วก็แยกดวงจิตของตนเองออกไปยังประเทศญี่ปุ่น ไปประจันหน้ากับ เจ้ามานาคาต ทานตะวันเอากระบอง ตีมานาคาตซุกซนมากทานตะวัน มานาคาตร้องห่มร้องไห้เจ็บปวดมากกับกระบองอันนั้นแต่ทานตะวันก็ปล่อยไปก่อน แค่สั่งสอนแค่นั้นให้รู้ว่านี่กระบองนี้เป็นกระบองวิเศษ และ เมื่อถึงเวลาพี่เอ็มก็พี่เอ็มก็ได้ไลน์แล้วก็ส่งการ สรุปธรรมะเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ทำการบ้านที่ทานตะวันใช้วิธีการตรวจสอบสภาพจิต ในความก้าวหน้าในการบรรลุธรรมระดับสูงขึ้น และสวดฟอกมา ทานตะวัน จึง เข้าไป ยัง พื้นที่โลกทิพย์ ตรงที่มานาคาตกำลังควบคุม เจ้ากรรมนายเวรส่วนหนึ่งของพี่เอ็มเอาไว้แต่ส่วนหนึ่งนั้นก็มาเป็นศิษยานุศิษย์ของพี่เอ็มแล้ว หลังจากนั้นทานตะวันก็เลยเปิดฉากต่อสู้กับมานาคาต เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเห็นแล้วว่ามานาคาตนั้นต่อกรไม่ได้เลย เจ้ากรรมทั้งหลายจึงทำการแปลพักเข้ามาอยู่กับฝ่ายพี่เอ็มทั้งหมด และขอพี่เอ็มนั้นเข้าไป สู่การเป็น ลูกศิษย์ของพี่เอ็มในการปฏิบัติธรรมกับพี่เอ็มด้วยและจะช่วยพี่เอ็มในการเผยแผ่ธรรมะกึ่งพุทธกาล ในประเทศญี่ปุ่นด้วย เสร็จแล้ว หลังจากนั้นทานตะวันก็สนทนากับพี่เอ็มและมานาคาตก็ปรากฏตัวขึ้นทานตะวันจึงให้พี่เอ็มสวดพระคาถาพุทธจิตตะ ตอบโต้กับทานตะวันเป็นภาษาจิตซึ่งสนทนากับมานาคาตสุดท้ายมานาคาตยอมแพ้และก็ขอให้ทานตะวันนั้นช่วยปรับภพภูมิกับเขาด้วย เขาก็อยากมี เรียกว่ามีภพภูมิที่ดีขึ้นเหมือนกับดวงจิตอื่นๆที่เขาได้เห็นมาหลายวันที่ทานตะวันนั้นได้ช่วยทำการปลดปล่อย ทานตะวันจึงนำแก้วสุริยันจันทราออกมา และทำการฉายรังแสงให้กับเขา พี่เอ็มเกิดความเย็นชุ่มฉ่ำ และมานาคาตก็ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น แต่หลังจากนั้นเขาก็ต้องไปรับกรรมในนรกภูมิหลังจากที่หมดวาระ บุญที่รับในคราวครั้งนี้แล้ว ก็ต้องไปรับกรรมอยู่ดี จนกว่าเขาจะใช้กรรมนั้นหมดแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเป็นดวงจิต ที่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อมานาคาตหมดไป มีโซ่ธรรมใหม่ปรากฏตัวขึ้นมาก็คือมารปีศาจแพะ ทานตะวันได้ยิน ดวงจิตของพี่เอ็มบอกว่า ให้ทำโน่นให้ทำนี่ จะให้มีตาทิพย์จะให้เห็นโน่นเห็นนี่ ตัวเองล่ะเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวจะถามกลับดูบ้าง มีการยกย้อนทางดวงจิต <laughs> ท่านตะวันจึงรู้ว่า เอ๊ะ มันมีกรรมอะไรเกิดขึ้นกับพี่เอ็มเนาะ เลยไปย้อนดูอดีตชาติ พี่เอ็มก็เคย เรียกว่าปรามาสต่อครูบาอาจารย์ของตนเองไว้ในอดีตชาติ จึงส่งผลตรงนี้มา จึงทำให้การปฏิบัติอาจจะไม่ดีพอ เพราะกรรมปรามาสตรงนี้กำลังส่งผลมาและอาจจะทำให้ไม่สามารถฉุดช่วยกันได้ต่อไป จึงให้พี่เอ็มนั้นทำการสลายกรรมปรามาสโดยการเขียนจดหมายเก้าฉบับด้วยลายมือของตนเองให้เหมือนกันและนำไปถวาย ต่อพระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในประเทศญี่ปุ่น นั่นก็คือเป็นวัดพระธรรมกายสาขาประเทศญี่ปุ่น พี่เอ็มดำเนินการทุกอย่างตาม แล้วก็มาถึงสภาวธรรมที่ทานตะวันนั้นทดสอบ ทางปัญญาธรรมเพื่อดูความก้าวหน้าของดวงจิต พี่เอ็มทำคะแนนได้ดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเจน นั่นคือบอกให้ทานตะวันรู้ว่าได้มาถูกทิศทางแล้ว ก็คือเอาตรงนี้ออกไปก่อน จะได้จับมือกันสนิทที่จะก้าวไปด้วยกัน ให้อยู่เหนืออุปสรรคฝากหนาม ให้บททดสอบเหล่านั้นกลายเป็นขั้นบันไดของเรา ไม่ใช่เราอยู่ใต้ขั้นบันไดเหล่านั้นที่มาทับถมเราทุกวันทุกวัน เราต้องมีจิตที่เหนือ แล้วก็สามัคคีกัน หลังจากนั้นความสามัคคีก็เกิดขึ้น ความเป็นคนว่านอนสอนง่ายอย่างแท้จริงก็เกิดขึ้นแล้ว เมื่อได้สลายกรรมปรามาสตรงนี้ที่พี่เอ็มนั้นทำอย่างความจริงใจ เพราะว่า พี่เอ็มนั้นอยู่สถานการณ์ที่ อัตคัดมากเลยกับเรื่องเวลา ในประเทศญี่ปุ่น ค่อนข้างจะมีระเบียบวินัยมาก เพราะกำลังได้รับ ผลกระทบจากมารระเบียบนะครับ ที่นั่นมีมารระเบียบที่มีอำนาจสูงมาก นะ มันมีในในความเป็นจริง มีมารบุญมีมารบาป มีมารหย่อน มีมารตึงฮะ มารระเบียบที่มากเกินมันตึง จึงมีสภาวะของการฆ่าตัวตาย การกดดันบางอย่างเยอะแยะที่เป็นสภาวธรรมที่ลุมเล้าเข้าไปอยู่ มากระทบต่อพี่เอ็ม มากมายเหลือเกิน ทุกอย่างก็เริ่มมีการตีกรอบเพื่อให้พี่เอ็มนั้นปลอดภัย เมื่อทานตะวันเห็น ปีศาจแพะตัวนี้เป็นปีศาจที่ อาจจะอยู่ในประเทศนั้นแหละครับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาก็มาปรากฏตัวได้เพราะว่าพี่เอ็มนั้นมีกรรมปรามาสนั่นเอง เสร็จแล้วทานตะวันก็เลยนำกระบองกายสิทธิ์นั้นนะครับ กระบองทองคำ มาวาดบารมีห้าเมตรให้มัน เขาแพะเข้ามาใกล้ไม่ได้ มันเขาแพะก็ จะเข้ามาก็ร้อนต้องถอยออกไป ประมาณ สามสี่ วันพยายามเข้ามาก็เข้ามาไม่ได้ สุดท้ายเริ่มหาอย่างอื่นกินทานตะวันเห็น เอายันเอาอะไรไม่รู้มากิน เอ๊ะทำไมปีศาจกินยันได้ก็เลยถามทำไมเจ้ากินยันก็บอกว่านี่เป็นสิ่งสกปรก มีกิเลสตัณหา เป็นผู้เป็นตัว กำหนดเป็นเป็นเป็นอำนาจให้ทำขึ้นมาจากกิเลสตัณหา ก็เลยถามพี่เอ็มว่ามีอะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้ไหมก็รู้ว่ามีวัดวัดหนึ่งที่จะต้องจ่ายเงินเสียเงินเสียทองเข้าไปแล้วทำพิธีกรรมเพื่อดูแลเรื่องสุขภาพ ถ้าไปทำพิธีแล้วได้ยันนี้มาสุขภาพจะดี เป็นแบบนั้นนะครับ ก็ปีศาจแพะก็เลยกินใหญ่เลยครับเป็นอาหารของเขา นะครับมันซึ่งอาจจะไม่ได้ตรง เป้าหมายของการ เรียกว่าความมุ่งหมายของพุทธศาสนาอย่างแท้จริงก็คือการไปสู่พระนิพพานแต่เขาใช้สิ่งเหล่านี้ใช้ศาสนาแต่ว่ามีผลประโยชน์ ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนั่นเอง เมื่อทุกอย่างพี่เอ็มก็นำลงมาจากหิ้งพระ ทุกอย่างก็โปร่งโล่งขึ้น คนรอบข้างลูกภรรยาก็ เรียกว่าพูดคุยกันเป็นภาษาดอกไม้เข้าใจยิ่งขึ้น ระหว่างที่ กำลังดำเนินภารกิจต่างๆไปสุดท้ายปีศาจแพะ เขา บอกว่าเขาขอปรับภพภูมิได้ไหมเพราะเห็นการปรับภพภูมิที่เกิดขึ้นกับดวงจิตอื่นมากมาย ทานตะวันก็เลย ให้โอกาสเขาก็เลยทำการปรับภพภูมิให้ปีศาจแพะดีใจมาก และเขาก็มีภพภูมิที่สูงขึ้น แต่หลังจากที่ภพภูมิของเขาในจุดนี้ที่รับบุญนี้หมดลงเขาก็ต้องตกนรกภูมิไปชดใช้กรรม ก็ตึงทุกอย่างนะครับมันมีผลต้องชดใช้ จนกว่าจะหมดสิ้นแล้วมาเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับคนที่เดินผิดเส้นทางไปนะครับ ทำยังไงให้สามารถมาถูกเส้นทางได้ก็ต้องเดินถอยหลังกลับก็คือต้องรับกรรมของตัวเองที่สร้างไว้นั่นเอง จนหมดจนสิ้นก็คือจะต้องเดินกลับมาที่จุดเริ่มต้นใหม่ให้ได้ แล้วก็เริ่มเดินทางใหม่ไปทางในทางที่ถูกต้อง มารต่างๆหรือปีศาจต่างๆที่ได้ผ่านกระบวนการที่ทานตะวันนั้นได้ช่วยพวกเขาเหล่านี้มีข้อธรรม หมายความว่าเมื่อเขานั้นได้ชดใช้กรรมของตัวเองจนมาถึงจุดเริ่มต้นใหม่แล้วเขาก็จะย่อมเดินสู่ทางที่ถูกต้องเพราะเขานั้นมีข้อธรรมติดดวงจิตเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือเป็นธรรมะกึ่งพุทธกาลขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดงบนพระนิพพานนอบน้อมลงมาโดยองค์พระเจ้าน้อยผ่านกายหยาบของหลวงแม่กจพรและเรียบเรียงโดยหลวงพ่อพระอาจารย์มนิต ซึ่งเป็นธรรมะกึ่งพุทธกาลที่นำไปสู่พระนิพพาน เป็นธรรมะอันบริสุทธิ์เป็นราชาแห่งธรรม พวกเขาเหล่านี้ก็มีเข็มทิศไว้คอยบอกทาง อย่างอัตโนมัติแล้วจึงเป็นข้อดีที่พวกเขาเหล่านี้ได้เปลี่ยนภพภูมิพร้อมข้อธรรมที่ติดตัวไปด้วยก็คือธรรมะกึ่งพุทธกาลนั่นเอง และพี่เอ็ม ก็ถึงรอบเวลาที่จะต้องเดินทางมาประเทศไทย อย่างอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับเป็นระบบที่เบื้องบนได้ช่วยเหลือเพราะว่าทานตะวันได้เจอว่าพี่เอ็มนั้นมีกรรมเกี่ยวกับ การไปพลากนกคู่หนึ่งซึ่งเป็นนกที่เขามีผัวเมียเดียวเขารักกันมากและมีเสียงที่ไพเราะ พี่เอ็มเพียงอยากได้นกตัวเมีย ตัวนั้นมาแล้วก็เอามาฟังเสียงทุกวันเช้าๆแต่สุดท้ายนกได้ตรอมใจเสียชีวิตเพราะ ห่างคู่รักเข้ามาและนกฝ่ายผู้ชายที่อยู่ในป่าก็ตรอมใจตายเพราะไม่เจอภรรยาของตัวเองสุดท้ายวิญญาณของเขามาเจอกันและพาไปสู่ภพภูมิอื่น เป็นภาพที่ทานตะวันเห็น พร้อมกับพี่เอ็มนั้นต้องเดินทางมาประเทศไทย และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรพบกันในตอนต่อไปนะครับ กราบนอบน้อมพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อมแล้วก็ขอกล่าวลาญาติบุญญาติธรรมทุกท่านสวัสดีครับ บันทึกทิ้งไว้เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ